จากราคายางพาราที่เป็นโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลชุดนี้แล้วนะคะ อีกหนึ่งโจทย์ที่กำลังจ่อคิวเพื่อให้เร่งสะสางก็คือเรื่องของสวนปาล์มน้ำมัน ที่หมดอายุสัมปทานไปแล้วกว่า สิบ ปีบนเนื้อที่ถึงกว่า เจ็ดหมื่น ไร่ที่อำเภอปลายพญาจังหวัดกระบี่นะคะ หลังจากที่ทางรัฐบาลได้มีนโยบายทวงคืนผืนป่าจากเกษตรกรที่ไม่มีที่ดินทำกิน ขณะนี้เจ้าหน้าที่ต้องตรึงกำลังบริเวณสวนปาล์มน้ำมันนะคะ เพื่อที่จะพยายามไม่ให้กันกันผู้คนไม่ให้เข้าไปบริเวณแนวสวนปาล์มน้ำมันที่จังหวัดกระบี่ค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นนะคะ ติดตามจากคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ค่ะ
บ้านที่ปลูกสร้างขึ้นอย่างถาวรถูกกำลังของตำรวจเจ้าหน้าที่ป่าไม้และทหารกว่า หนึ่งพัน นายเข้ารื้อถอนตามปฏิบัติการทวงคืนผืนป่าเพื่อขอคืนพื้นที่สวนปาล์มน้ำมันที่หมดอายุสัมปทานของบริษัทยูนิวานิชในอำเภอปลายพญาจังหวัดกระบี่จากกลุ่มชาวบ้านที่ใช้ชื่อว่ากลุ่มเกษตรกรไร้ที่ดินทำกินหลังจากเจ้าหน้าที่ได้กำหนดเส้นตายให้ชาวบ้านย้ายออกจากพื้นที่มานานกว่าสองเดือนแล้ว และแม้ปฏิบัติการขอคืนพื้นที่ครั้งนี้จะไม่เกิดการกระทบกระทั่งกันอย่างรุนแรงแต่เจ้าหน้าที่ยังต้องตรึงกำลังดูแลพื้นที่รอบแนวเขตและรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดเพื่อป้องกันไม่ให้มีการกลับมาปักหลักอีกครั้ง
นะครับก็พยายามที่จะให้ประชาชนที่หลงผิดนะครับแล้วก็อธิบายให้เข้าใจ ก็ให้กลับบ้านไปโดยปกติครับก็จะไม่ทำอะไรเว้นแต่ว่ายังฝ่าฝืนหรืออะไรก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่จะต้องดำเนินการในการจับกุม
เจ้าหน้าที่เปิดยุทธการทวงคืนผืนป่าโดยยึดสวนปาล์มน้ำมันที่หมดอายุสัมปทานในอำเภอปลายพญาจังหวัดกระบี่ขณะที่กลุ่มเกษตรกรไร้ที่ดินทำกินเรียกร้องรัฐเร่งจัดสรรที่ดินให้คนจน ป้าละอองหนีแดงเป็นหนึ่งในชาวบ้านที่ถูกกดดันให้ออกจากพื้นที่ป้าละอองบอกว่าพื้นเพเป็นคนจังหวัดพัทลุงแต่ถูกแกนนำชักชวนให้มาปักหลักในสวนปาล์มน้ำมันโดยเรียกเก็บค่าเอกสารในการดำเนินการสามร้อยบาทแต่เมื่อเจ้าหน้าที่ได้นำป้ายประกาศให้ชาวบ้านย้ายออกจากพื้นที่มาปักไว้หน้าหมู่บ้านเมื่อสองเดือนก่อนก็เริ่มผิดสังเกตแต่แกนนำก็ให้ความเชื่อมั่นว่าจะได้รับการจัดสรรที่ดินอย่างแน่นอนจนถูกรื้อถอนในวันนี้
ที่ก็บอกว่าอยู่ไม่ได้แต่คือแกนนำก็บอกว่าอยู่ได้ก็รับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างทุกโลกมาตลอดลูกเออเนี่ยเพิ่งมารู้วันนี้
ซึ่งพอปันนี้พอปันนี้ตรงยายแล้วซึ่งกับลูกหล้านก็เป็นห่วงไม้
ก็เป็นห่วงเนี่ยก็มาตึงก็ไล่เลย
หรือจึงมีไปจำตื้อแล้วกลับไปบ้านเขาไหม
กลับไปบ้านเขา
ไม่แตกต่างไปจากชาวบ้านหลายคนที่อพยพมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดพัทลุงและจังหวัดใกล้เคียงที่เชื่อว่ารัฐจะจัดสรรที่ดินผืนนี้ให้เพราะส่วนใหญ่ล้วนเป็นคนหาเช้ากินค่ำและมีรายได้น้อยจึงอยากให้รัฐเร่งดำเนินนโยบายช่วยเหลือด้านที่อยู่อาศัยให้คนยากจน
ไปอยู่ที่ทำงานก่อสร้างที่กระบี่อะค่ะ
ที่ก่อสร้างกระบี่แล้วซึ่งนี่มาอยู่กี่ปีได้แล้วนี่
ค่ะ ส่งปีแล้วแล้วค่ะ
สองปีว่าแล้วซึ่งซึ่งแบบนี้มั่งลำบากไหมนี่ผมไม่มีที่อยู่แบบนี้
ค่ะ การลำบากค่ะนัวนัวล้านไปอยู่กองที่ที่ทำงานนู่นได้เดือนเรื่อยๆล้าน
อ๋อซึ่งแต่แรกลุงที่นั่นเป็น
เนี่ยยายไปเด็กการ
จังหวัดกระบี่มีพื้นที่สวนปาล์มน้ำมันที่หมดอายุสัมปทานกว่า สิบ ปี เนื้อที่กว่า เจ็ดหมื่น ไร่ รวมถึงพื้นที่ที่มีการออกเอกสารสิทธิสปก.โดยไม่ชอบอีกจำนวนมาก แต่ดูเหมือนว่าแนวนโยบายในการจัดการที่ดินดังกล่าวของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กลับยังไม่มีความชัดเจน ทำให้เกิดปัญหาการบุกรุก ทั้งจากกลุ่มทุนและกลุ่มชาวบ้านบางส่วน ที่เข้ามาแสวงหาประโยชน์เป็นเวลามานานหลายปี เดชิลา พจสารพันธ์ ไทยพีบีเอส รายงาน